เฮ้ย ครึ่งแรก ไม่ไหว ครึ่งหลังก็ พอได้ อ่ะ ครึ่งแรกนี่คือแบบ เริ่มเกมมา สิบนาที ไม่ได้บุกเลย อยู่ในฝั่งตัวเองล้วนๆ นี่กูเจอทีมอะไรวะเนี่ย ทีมดิวิชั่นหนึ่งจริงไหมเนี่ย นี่กูเชลซีนะเว้ย คือชุดสำรองชุดนี้คือ ครึ่งแรกอะ่ะ คือสู้ไม่ได้เลย คือแบบว่า เราเล่นบอลแบบ ไม่ตัวใหญ่แหละ เราไม่สามารถกดเขาได้ คือแบบ เปิดเกมมาคือเหมือนเราติดแอคอะเหมือนเราแบบเล่นเล่นแบบมองคู่แข่งว่าเขาแบบเขาอ่อนกว่า คือแบบ เราไปมองอย่างนั้นไม่ได้ไง คือเขามาแบบว่าเขาเล่นเต็มที่อ่ะ แล้วเราคือครึ่งแรกคือแบบดูออกเลยว่านักเตะ นักเตะคือแบบ ติดแอคมาก ยิ่งกุโต้นี่คือแบบเล่นติดแอค สุดๆอ่ะ จะล็อกจะตอกส้น ไม่รู้จะตอกส้นอะไรนักหนา ตอกส้นเสียแบบเป็นว่าเล่นเลย แล้ว ครึ่งแรกนี่น้องจอร์จนี่เอาไว้เอาไว้ชมครึ่งหลัง ครึ่งแรกคือน้องจอร์จนี่คือแบบทำอะไรไม่ได้เลย สัมผัสบอลได้แค่นับครั้งได้อะสองครั้งเองมั้ง โอ้โห ตรงกลางนี่คือหายหมดหายเงียบ เอนโซนี่คือแบบ ขาเปี้ย ไม่รู้ไปทำอะไรมาฟอร์มหายหมด อังเดซานโตนี่คือครึ่งแรกนี่คือเงียบกริบแทบไม่ได้ได้ ได้ยินเสียงพากเลย เออครึ่งแรก แต่พอครึ่งหลังมา แต่ครึ่งหลังมาแก้เกม แก้เกมตอนต้นครึ่งหลังได้ค่อนข้างโอเค ได้ประตูไว ได้จากน้องจอร์จลูกผีจับยัดลูกนี้เข้าไป แล้วก็เบอร์นาเต้ลูกนี้คือทำกันสวย ลูกสองคือทำกันสวยมากนะ ลูกแรกนี่คือผีจับยัด แต่ลูกสองนี่คือทำกันสวย เข้าทำกันดี แต่ว่าที่เหลือครึ่งหลังที่เหลือ หลังจาก ได้ลูกสองคือแบบ เหมือนเดิม ครองบอล ครองบอลอย่างเดียว แทบจะไม่ได้อะไรเลย มีพอคูคูเรย่าลงมา เปโดเนโต้ลงมาจะถึงดีขึ้น เอสเตวาลงมามีจังหวะวูบวาบดีขึ้นเยอะ แล้วก็อีกคนที่อยากพูดถึงคือจอเรลฮาโต้กับ ยอร์เกนเซน เอาง่ายจอเรลฮาโต้ยอร์เกนเซน โฟฟาน่าชาโลบาวันนี้สอบไม่ผ่าน แต่ชาโลบาให้ให้ดอกจันไว้ก็ พอช่วยได้อยู่หลายจังหวะ แต่คือแบบที่เหลือคือแบบ ไม่ไหวไม่ผ่าน